เอเรน เอเรน เอเรน
โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนี่อยู่ผมช่อง NoobNT เช่นเคยครับวันนี้ ผมเจอแม็กโนหนึ่งนั่นเองครับดูครับแม็กโรส้ม นะครับ บอกเลยว่าแข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ครับ ก็เราก็จะมาลุ้นมาดูกันว่าครับเกมนี้เราจะชนะหรือได้หรือไม่ครับเพราะว่า ทีมผมเนี่ยไม่มีตัวยืนได้สักตัวนะครับผมไม่รู้ว่าจะชนะได้อย่างไรนะครับผม โอเค เกมมาแล้วครับนี้ผมก็มาเล่นฮีโร่มีชื่อว่า Elandorr ครับเล่นก่อนที่ ซีซั่นหน้ามันจะ nerf นะครับผม โอเคเราต้องเล่นซีซั่นนี้ให้ เราต้อง เล่นซีซั่นนี้นะครับเดี๋ยวซีซั่นหน้าไม่ได้เล่นละ กลายเป็นตัวกากอะโอ้โหแม็กโนหนึ่งโดน first blood ครับ โหดมากเลยแม็กนะ เอาละมา ฟาร์มต่อเนื่องไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเพลงนะครับผมเพราะว่าผมสอนเล่น Elandorr มานานแหละก็ให้เรา คอยดู minimap ดูแม็กโนหนึ่งละกันนะครับผมอ่ะโอเคนะ
WANC en el beat.
แอบชอบเธอในใจก็ยังไม่กล้าจะพูดไป อยู่ตรงนี้แอบมองข้างๆหัวใจ วันวันก็เอาแต่เพ้อถึงเธอ แต่รู้ได้ว่าได้แค่ฝันละเมอ ภาพเธอมันยิ่งชัดเจนชัดเจนขึ้นทุกวัน จิตใจมันล่องลอยอยากจะบอกว่าชอบเธอนะเธอเป็นไปได้ช่วยหันมามองตรงนี้ได้ไหมว่าใครต่อใครจะมาพลาไป ทำไมได้เธอเป็นแฟนมันคงจะพลาไป คงทนไม่ไหวถ้าใครได้เธอความน่ารักของเธอมันทำใจละลายอีกหน่อยมันคงต้อง วายต้องโทษเธอทำไมนะจึงดูดี คนอย่างเธอคงมีคนจีบมากมายจะให้มาสนใจคนอย่างฉันมันคงฝัน มากเกิน
รักจะเริ่มจากศูนย์หรือว่าจะเริ่มจากร้อยยังไงมันก็เริ่มจากคุณไม่ว่าจะมากจะน้อยก็คุณดูดี ให้ดู คุณกี่ทีก็น่ารักถ้าเราเจอกันที่ไหนก็อยากให้คุณลองทักคงไม่อยากเย็นใช่ไหมถ้าอยากให้คุณลองรักผมดู อย่ากลัวเลยเรื่องจะชู้นั้นมันส่วนเรื่องที่คุณมาทำให้ใจของผมละลายชดใช้ด้วยการเป็นแฟนไม่งั้นจะค้านไปจนตายเปิดใจกันสักนิดอยากได้มาชิดมาข้างกายจะจุ่มผิดเธอเบาๆผมกับกระซิบว่ารักเธอมากมายแต่เดี๋ยวก่อนบอกผมก่อนว่าคุณยังไม่มีใครถ้ามีเจ้าเข้าเจ้าของและผมจะได้ทำใจหลอกกันเพราะผมไม่ได้หลอกฝันต้องการแค่เพียงหัวใจส่วนเธอนั้นคิดยังไงก็บอกกัน
กลัวใครต่อใครจะมาพลาไป ทำไมได้เธอเป็นแฟนมันคงจะพลาไป คงทนไม่ไหวถ้าใครได้เธอความน่ารักของเธอมันทำใจละลายอีกหน่อยมันคงต้องวายต้องโทษเธอทำไมนะจึงดูดี คนอย่างเธอคงมีคนจีบมากมายจะให้มาสนใจคนอย่างฉันมันคงฝันความน่ารักของเธอมันทำใจละลายอีกหน่อยมันคงต้องวายต้องโทษเธอทำไมนะจึงดูดี คนอย่างเธอคงมีคนจีบมากมายจะให้มาสนใจคนอย่างฉันมันคงฝันมากเกินไป
จะได้ทำใจ ต้องการแค่เพียงหัวใจส่วนเธอนั้นคิดยังไงก็บอกกัน
สุดท้ายเธอก็มาทิ้งฉันไป มันเหมือนไม่มีความหมายกับเธออีกต่อไป เธอทำให้ฉันตายใจ เธอทำให้ฉันไว้ใจ กับเธอ แค่ไหน ก็เพราะว่าเธอมีเขาเข้ามา ที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของเธอกับฉัน สุดท้ายคือต้องยอมปล่อยเธอโดยที่ยังรักเธออยู่ทั้งใจ มันเจ็บจนต้องร้องไห้ เพราะหัวใจแบกรับไม่ไหว สิ่งเดียวที่รับรู้ได้ คือฉันกลายเป็นคนที่เธอไม่เอาฉันมันก็เหมือนคนโง่คนหนึ่งที่ให้เธอหลอกเธอก็รู้ว่าฉันก็รักและยอมเธอทุกอย่างไม่เป็นไรถ้าที่ฉันทำเธอจะมองข้ามไป หากหัวใจเธอเปลี่ยนไปฉันคงไม่ยื้อเธอไว้ฉันจะยอมปล่อยเธอไป หรือเห็นแค่ฉันเป็นทางผ่าน มันเจ็บจนต้องร้องไห้ เพราะหัวใจ แบกรับไม่ไหว สิ่งเดียวที่รับรู้ได้ คือฉันกลายเป็นคนที่เธอไม่เอา ฉันมันก็เหมือนคนโง่คนหนึ่งที่ให้เธอหลอกเธอก็รู้ว่าฉันก็รักและยอมเธอทุกอย่างไม่เป็นไร ถ้าที่ฉันทำเธอจะมองข้ามไป หากหัวใจเธอเปลี่ยนไปฉันคงไม่ยื้อเธอไว้ฉันจะยอมปล่อยเธอไป หรือเห็นแค่ฉันเป็นทางผ่าน ฉันมันก็เหมือนคนโง่คนหนึ่งที่ให้เธอหลอกเธอก็รู้ว่าฉันนั้นรักและยอมเธอทุกอย่างแต่ทำไม สิ่งที่ฉันทำเธอกลับมองข้ามไปเขานั้นดีกว่าตรงไหนฉัน ทำผิดพลาดตรงไหนฉันยังมีค่าอยู่ไหม หรือเห็นแค่ฉันเป็นทางผ่าน
เอ้ยก็ประมาณนี้นะครับผมก็คือทีมมันไม่มีตัวยืนอะแล้วคือแบบฝั่งนู้นอะมันมีแบบมีซิปไงคือผมจะฆ่าได้แล้วมันก็ อมไปอะแล้วก็มันมีมูราดที่แรงก็มีเอลสูที่แบบ burst damage แรงๆอะไอ้ ทูเลนอย่างนี้เนี่ยมีลิกเตอร์เนี่ยคือเกมนี้ผมเล่นยากมาก แล้วทีมก็ไม่มีตัวยืนด้วยนะก็ประมาณนี้ครับแบ็กโนหนึ่งก็ คือเกมนี้เอาง่ายๆครับมันแพ้ตั้งแต่เลือกตัวมาแหละนะครับผม มันแพ้ตั้งแต่เลือกตัวมาเพราะว่า เลือกแม็กมาก็แพ้แล้วมันไม่มีตัวยืนโอเคแพ้ นะครับก็อาจจะ โอเคแม็กโนหนึ่งอ่ะ น่าจะตกมาอันดับ5นะ 3,000 เกมวิเลข52เนี่ย น้อยมากน้อยมาก ฮีโร่ตัวนี้มันก็ไม่ค่อยได้ปรับได้ buff อะไรนะมันก็ประมาณนี้ไม่โหดนะครับ โอเคครับก็สำหรับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ